น้ำตุกลงให้
พี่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 ชื่ออะไรอะคะพี่ผู้ชายหนูไปถามสิให้พี่พลอยไปจัดน้องเพชรถามพี่สิ น้องเพชรถามพี่หน่อย
ไม่ได้มาดูนี่ ไม่
ชื่ออะไรคะ กลับมาขอนแก่นแล้วค่ะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เมื่อเช้าได้อยู่ซัมสูง
มา
มาม่า
มาน้องกินงัว
มาม่าอยู่ไหน
มาม่า
งัว
โอ้หนูเห็นงูงูอยู่ไหนอะลูก
นี่มาไหม
โอ้หนูรีบออกมาเร็วๆหนูรีบออกมาเร็วงู อืม คุณน่ะโอ้ยมีการตัวพร้อมโอ้มีหอดมีหอดงูพี่น้องคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะมีการตัวไอไปเบิ้งงูคุณน่ะ แม่เต้าเพชร อืม มีไหมลูกมีงูไหม
เดี๋ยวไม่เอาไปเลยไหม
ออกมาออกมาเดี๋ยวงูกัด
เดี๋ยวมาหาน้องไปเดี๋ยวมาหาน้องใหม่เดี๋ยวไปอ้อมก่อน
เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะ เดี๋ยวมาหาน้องเพชรน้องพลอยนะทั้งเพชรอยู่บ้านบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีสวัสดีค่ะมาม่าก่อน ดีค่ะ
พ่อมามา
เออ <laughs> จ๋า
แต่ พี่ดินไม่มา
พี่ลินกำลังจะมาลูกพี่ลินกำลังจะมา
แต่ตรงหอพี่ดิน เอ้า
อ๋อ
พี่เก็บอะไร
อ๋อพี่พี่อะไรอ่ะ พี่มิลานกับพี่มิลันเหรอวะ อ๋อเดี๋ยวน้องพลอย น้องน้องพลอยลองขับดูซิยายหมุนหมุนอย่างเงี้ยลูกใช้ขาหมุนหมุนหมุนไปดิ อ่าพลอยต้องเก่งอยู่แล้วพลอยของยายเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวน้องเพชรเสร็จน้องเพชรก็จะตามไปอีกคันหนึ่ง
เพชร มันนี้ของเพชรเชียงยัง
ฮะ
ของเพชรเชียงยังเพชร
ยังไม่เสร็จค่ะ
ของเพชรจะอยู่นี่ค่ะมาขึ้นมาเลยค่ะ
เออ
มาเข้ามาเลยค่ะ
ลูก
พี่
อ่ายืนอยู่ตรงนี้ก่อนเนี่ยให้พี่เข้ามา
พี่เข้ามาแล้ว
พี่ชื่ออะไรคะถามด้วยนะ
พี่ชื่ออะไรคะ
อืม พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
อ่า โอ้ยดูดู
เฮ้ยพี่ผู้หญิงไม่ทักเลยนะ
พี่ชื่ออะไรคะ
เออ อืม
พี่ชื่ออะไรคะ
ยายกำลังไลฟ์สด
พี่ชื่ออะไร
นี่ไงพี่พี่อะไรนะคะ
นี่ค่ะแบบนี้
พี่มิลาน
พี่ชื่ออะไร
อ่า
ดูพี่ถ่ายรูปให้สวยๆแล้ว
<laughs>
น้องพลอยยิ้มดีๆแล้วแล้วแล้วพี่ถ่ายรูป หนึ่งสอง
ตาเล่
น่ารัก
ไม่
ดูดูเบรกก่อนเช็คเบรกก่อน
หนูกำลังอ๋อเก็บเบรกได้ไหมล่ะอยู่ไว้นั่นแหละ
ไป
ไปกันโอเคได้แล้วเหรอคะไปหนึ่งคันละอ่ะ ไปหนึ่งคันแล้วตอนนี้รถเสร็จแล้ว ฮึบโอ้โหเอาขึ้นดูซิให้พี่ให้ <laughs> อยู่บ้านหลังไหนคะพี่อยู่บ้านหลังไหนคะ
คะ
กับ ทับแปดสอง ก่อนเข้ามา
ค่ะหลังที่สอง
หลังที่สอง
ตรงนี้น่ะ พี่ พี่คะ
เฮ้ย
มันติดตรงนี้แล้วมันออกมา
มันติดตรงนี้ <laughs> ให้พี่ดูให้หน่อยมันก็เรียกพี่พี่ดูให้หน่อย
เข็นเข็นน้องออกดูครับเข็นน้องไปอ่า
เอาน้องถีบค่ะน้องถีบไปเลย
มันติดตรงนี้น่ะ
โอ้หนาวหัวดีแท้เด้โอ้เจไอ้ยุ่งแล้วโอ้น่ะมันติดตรงนี้ หมุนเลยค่ะโอเคหมุนรอบเลย
ตรงนี้
อ๋อตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็หมุนตรงนี้นะยาย
พี่
อ่าหมุนตรงนี้
พี่มาดูพลอยด้วย
เออ พี่มิลานเหรอ
น้องบอกว่ามาช่วยน้องพลอยหน่อย
โอ้ยพี่มิลานไปช่วยน้องพลอยหน่อย โอ้ยคำอ่อนเพื่อนนี่เป็นแท้เนาะ ปั่นอาหมุนหมุนเลยค่ะถีบถีบเลยให้พี่ให้พี่สอนให้ก่อน ให้พี่สอนให้ก่อน แคมแมม
ดีใจมีเพื่อนเล่น
อ่า หอยมียุงดูจะ ถึงให้ไหม
ชื่อจุ๋มเพื่ออะไรอยู่ข้างบ้านเหรอ
ใช่ครับ
อยากไปหาชื่ออะไรคะ
เออพี่ชื่ออะไรคะ ให้ชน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 เบรกหน่อยนะคะคุณเพชร ขาถึงแล้วนี่หนูก็ถีบเลยหนูหนูฝึก ฝึกแบบหมุนหมุนหมุนอย่างนี้เลย เอากิ้งกิ้งดูกิ้งกิ้งดู
เออเพชรเรียกน้อง
โอ้โห
บอลมาหนึ่ง
เออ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 
พี่มิลานคุณยายไลฟ์สดอยู่นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
จะไปไหน
อันว่าสิเฮ็ดไก่ไต่น้ำไก่ไต่น้ำนี่บ่ทันได้ไก่บ่ทันได้ สำเร็จอยู่ เคียงกับบ่ทันได้ฮอดอยู่ ฮะใครวิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
เสียงใคร
อะไรวิ่ง
เสียงใครว่าน้อง
เขียงรถ
เหรอ
เขียงรถเฉยๆ
เสียงรถเฉยๆใช่เหรอ
เสียงใครเรียก
เสื้อลายลายอ่ะ